ค่ะ
มาดูอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ ซึ่งต้องบอกไปว่าในพี่น้องชาวไทยพุทธเนี่ยสิ้นเดือนนี้ก็จะออกพรรษาแล้วนะคะอีกหนึ่งกิจกรรมที่ชาวใต้เนี่ยรอคอยกันเลยนั่นก็คือการชักพระค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะพาไปดูบรรยากาศนะคะของวัดคูหาพิมุขหรือว่าวัดถ้ำค่ะ ได้มีการตกแต่งเรือพระสืบสานประเพณีออกพรรษาชาวใต้ช่วงวันออกพรรษานี้ ซึ่งในทุกปีนะคะ วัดคูหาพิมุขหรือวัดถ้ำยะลา จะมีการจัดสร้างเรือพระอนุรักษ์สืบสานประเพณีท้องถิ่นของชาวใต้ ในช่วงของวันออกพรรษาที่จะมีการจัดงานประเพณีชักพระของเทศบาลนครยะลา งานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 30 ตุลาคม ถึง 2 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ซึ่งก็จะมีการชักลากเรือพระที่สวยงาม จากวัดในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ มาร่วมชุมนุม แล้วก็เข้าร่วมการประกวดจำนวนมาก ซึ่งเรือพระของทางวัดคูหาพิมุขนะคะ เป็นเรือพระขนาดใหญ่ ความยาว 17 เมตร กว้าง 3 เมตร สูง 5 เมตร สีสันสวยงามและละเอียดประณีตทำให้ได้รับรางวัลในลำดับของแชมป์มาหลายปี รวมถึงรองแชมป์มาโดยตลอด และปีที่ผ่านมาค่ะก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภทเรือโฟม การันตีความสวยงาม ในส่วนของการจัดสร้างเรือพระในปีนี้นะคะ หลวงดำหรือพระกฤษดาสุวัจโจนำทีมพระลูกวัดทหารชาวบ้านและเด็กๆในพื้นที่มาร่วมกันค่ะ จัดทำเรือพระ รวมถึงการลงสีตัดแบบนำชิ้นส่วนต่างๆ ไปประดับตกแต่งบนเรือพระอีกด้วยค่ะ
ค่ะทางด้านหลวงดำนะคะก็ได้บอกว่าในปีนี้นะคะเรือพระปรับเปลี่ยนทั้งบุษบกฉัตรลวดลายต่างๆรวมไปถึงเรื่องราวประมาณ 70% นะคะรวมทั้งตัวสีพญานาคเปลี่ยนเป็นสีรุ้งได้เริ่มทำมาตั้งแต่ช่วงเข้าพรรษาประมาณ1เดือนในช่วงค่ำๆก็จะมีคนมอญค่ะที่อยู่ละแวกใกล้ๆกับวัดมาช่วยสำหรับความสวยงามของเรือพระประเภทเรือโฟมนะคะก็จะขึ้นอยู่กับสีสันความคิดสร้างสรรค์ความละเอียดเรื่องราวที่บอกเล่าองค์ประกอบรวมถึงรูปทรงที่ได้สมส่วนนอกจากนี้นะคะการจัดทำเรือพระก็อยากให้คนรุ่นหลังได้สืบต่อซึ่งตอนนี้ก็เริ่มฝึกให้กับเด็กๆค่ะสำหรับเรือพระแต่ละวัดนะคะก็จะสะท้อนถึงความสามัคคีของชาวบ้านพระคนของวัดวัดไหนออกมาสมบูรณ์แสดงให้เห็นว่ามีความสามัคคีรวมถึงขบวนแห่ที่ดีทั้งนี้การชักจูงเด็กๆเข้ามาร่วมกิจกรรมในวัดจะเป็นการฝึกให้มีความรับผิดชอบมีทักษะในการทำงานเพื่อที่จะนำไปใช้ได้ในการดำรงชีวิตต่อไปในอนาคตนั่นเองค่ะ